ปกติใช้เครื่องดูดฝุ่นไหมคะ
ใช้ค่ะ
ที่บ้านใช้ค่ะ
ใช้ทั้งสองแบบค่ะ ใช้แบบไอ้กลมๆอ่ะเขาเรียกอะไรนะ ใช่ใช่ ที่ชาร์จแบตก็เครื่องดูดฝุ่นใหญ่
มี 3 แบบเลย มีแบบว่ามีสายด้วยให้แม่บ้านใช้ครับ แต่ถ้าเป็นแบบเดินถือธรรมดาเงี้ยผมใช้เอง แต่ว่าถ้าเป็น robot ก็คือใช้ตามอารมณ์แบบว่าสัปดาห์ละครั้งอะไรเงี้ยครับ
ที่บ้านก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นครับ แต่ว่าจะใช้เป็นแบบต้องดูดเองอะครับ เพราะว่าที่บ้านอะมันจะมีแบบว่าซอกมุม ก็เลยคิดว่าถ้าเป็นหุ่นยนต์มันไม่น่าจะทำความสะอาดจุดตรงนี้ได้
เพราะว่าเป็นคอนโดเล็กค่ะเลยรู้สึกว่าถ้าสมมติมันออกมาจากแท่นชาร์จมันก็ไม่ค่อยคุ้มอ่ะมันก็อาจจะแบบวิ่งติดนู่นติดนี่ด้วย
มันจะวุ่นวายนิดนึงแบบว่าเวลาจะใช้ต้องเก็บของออกก่อน
เคยใช้ robot อยู่ค่ะ แต่ว่ามันแบบพังค่อนข้างง่าย เหมือนถ้าเราจะซื้อแพงๆ แล้วก็รู้สึกว่าเออเราไม่กล้าลงทุนด้วย ราคามันก็ค่อนข้างสูง แล้วก็แบบมันจะคุ้มหรือเปล่านะ ก็เลยแบบไม่ได้ซื้อแบบนั้น
หลังจากที่พวกเรานะคะได้ไปทำการสอบถามคนที่เขาใช้เครื่องดูดฝุ่นจริงๆว่าปกติแล้วเนี่ยเขาได้ใช้เครื่องดูดฝุ่นที่เป็น robot หรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ปกติใช้เครื่องดูดฝุ่นที่เป็นไร้สายทั่วไปธรรมดานะคะก็เลยถามเขาว่าทำไมถึงไม่ใช้เครื่องดูดฝุ่นที่เป็นหุ่นยนต์ได้คำตอบมาทั้งหมด4ข้อด้วยกันค่ะข้อที่1มันไม่ค่อยฉลาดค่ะมันทับสิ่งของเต็มไปหมดเลยสายไฟปลั๊กไฟที่วางอยู่ทับไปหมดเลยข้อที่2ไม่ค่อยสะอาดค่ะเขาบอกว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นทั่วไปเนี่ยถ้าบ้านไม่ทำความสะอาดทุกวันมันจะดูดและถูไม่ค่อยสะอาดรวมกับบางทีนะผ้าที่ถูเนี่ยมันทำให้แบบถ้าผ้าสกปรกพื้นทั้งห้องก็สกปรกไปหมดเลยค่ะข้อที่3ไม่ค่อยสะดวกเพราะบางทีเราไม่ได้อยู่บ้านไงมันก็ไม่สามารถสะดวกในการสั่งงานสักเท่าไหร่ข้อที่4ไม่คุ้มค่าค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะแจนมีเครื่องดูดฝุ่นรุ่นใหม่ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้า iRobot ตัวนี้นะคะมันฉลาดมากๆวันนี้ค่ะแจนก็เลยจะพาเจ้า iRobot Roomba Combo J7+ นะคะมาพิสูจน์กันว่าตัวนี้เนี่ยที่ว่าฉลาดแล้วเนี่ยมันจะสามารถก้าวผ่าน4ข้ออุปสรรคของคนทั่วไปได้หรือเปล่าหน้าตาภายนอกดูดีหรูหราน่าใช้งานมากๆเลยแต่ว่าการทำงานข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เริ่มที่ข้อแรกค่ะเรื่องของความฉลาดในการหลบหลีกสิ่งกีดขวางทั้งหมดนะมันสามารถทำได้ดีหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนเลยข้อแรกเนี่ยนะต้องบอกก่อนว่ามันจะต้องมาพิสูจน์หลากหลายมากๆข้อที่1บ้านเรามีปลั๊กไฟใช่ไหมคะอยู่ที่พื้นมีสายไฟหรืออะไรต่างๆที่เราวางไว้แม้กระทั่งถุงเท้าที่แบบบางทีบ้านรกมากๆเสื้อผ้าใครที่กองไว้หรืออะไรร่วงอยู่เนี่ยหรือโบหรือสายอะไรต่างๆเนี่ยมันจะสามารถหลบหลีกได้ไหมต่อมานะคะอันที่แบบน่าสนใจมากๆคือบ้านใครที่มีน้องๆอย่างเช่นสัตว์เลี้ยงที่คุณรักนะคะอย่างเช่นน้องหมาน้องแมวเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันไปอึไว้ใช่ป่ะคะเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้จะเห็นหรือเปล่ามันจะทับอึหรือเปล่านะคะเราจะเอาเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ทำสถานการณ์จำลองมาดูกันว่าเขาจะหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ดีหรือเปล่ามาดูกันเลยค่ะ สรุปว่ารอดนะคะ เขาไม่ชนเลยสามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ ดังนั้นคุณสบายใจได้เลย บ้านใครนะที่แบบรกอะบางทีแบบวางของกระจายไปหมดเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะเด็กมีเด็กอยู่ของเล่นกระจายไปหมดเนี่ยตัวนี้สามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ ดังนั้นนะคะ คุณสบายใจได้แน่นอนในเรื่องที่1ของความฉลาดในการหลบหลีกสิ่งกีดขวาง ข้อที่2เรื่องของสัตว์เลี้ยงที่เราถามคำถามไปตอนต้นว่าหลบอึได้หรือเปล่า ถือว่ามันทำได้นะอึปลอมที่เจนเอามาวางนะมันสามารถหลบได้หมดเลย แต่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์จริงเจนไม่รู้ว่าสัตว์เลี้ยงของคุณเนี่ยมันจะอื้อออกมาเป็นประเภทไหนคุณก็ต้องลองดูก่อนว่าทำได้แค่ไหนแต่จะลองทั้งเล็กและใหญ่มันก็สามารถหลบได้อยู่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเขาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า precision vision ที่มีอยู่ตรงกล้องของเขาเลยเขาจะสามารถทำงานตรวจจับสิ่งกีดขวางต่างๆได้ดีเลยค่ะแต่ก็ต้องบอกตามตรงว่า <laughs> อึที่มันหลบได้เนี่ยมันสามารถหลบได้เฉพาะอึที่เป็นของแข็งนะคะถ้าเป็นน้ำเนี่ยมันก็จะมองเห็นว่าเป็นลิควิดค่ะมันก็จะถูกไปเลยอันนี้คุณก็ต้องดูดีๆหน่อยนะคะอีกอย่างหนึ่งค่ะสามารถดูดได้ทุกพื้นผิวเลยนะไม่ว่าจะเป็นไม้ปูนกระเบื้องหลบของได้มากกว่า80 อย่างเลยค่ะมีข้อหนึ่งหลังจากที่แจนเป็นคนที่ใช้เครื่องดูดฝุ่นแบบนี้อยู่แล้วนะข้อหนึ่งเลยที่เป็นข้อแบบที่แจนรู้สึกติดใจมากๆมันคือเรื่องของผมค่ะเพราะแบบเป็นผู้หญิงใช่ไหมทุกคนผมอะเวลาเราสระผมทุกวันหวีผมหรือไดผมอะผมร่วงเยอะมากแล้วเครื่องดูดฝุ่นที่บ้านแจนตัวเก่าอะเวลามันดูดผมเข้าไปอ่ะมันจะชอบไปพันตรงแกนทำให้แบบบางทีมันก็จะหยุดทำงานแล้วมันก็จะบอกว่าบัตรมีปัญหามันแบบติดแล้วนะให้ไปทำความสะอาดพอแจนไปหยิบออกมาเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าผมเนี่ยมันพันกันเป็นแกนเลยตัวนี้จะทำได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันค่ะเรื่องของผม
จากที่เจนทดสอบนะคะเรื่องของเส้นผมเนี่ยเส้นผมมันเข้ามาอยู่ในแกนสีเขียว2อันนี้เลยค่ะแต่เอาออกค่อนข้างง่ายค่ะไม่ต้องกังวลนะทางที่ดีอย่าทิ้งไว้นานก็พออีกเรื่องนะคะเป็นเรื่องของแรงดูดค่ะจากที่ทดลองเขาดูดแรงนะเก็บเศษผงที่ทำหกไปได้เกือบหมดเลยค่ะมีการกลับมาดูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยนะ
ข้อที่2ค่ะเรื่องของความสะอาดหลายคนกังวลแหละว่าบางทีนะมันดูดถูเสร็จเนี่ยถ้าเขาไปเหยียบของหรือไปเหยียบพรมถ้าเราติดผ้าแบบม็อบอยู่เนี่ยมันจะทำให้พรมเปียกไปด้วยหรือเปล่านะคะก็ต้องบอกว่าหุ่นยนต์ iRobot ตัวนี้นะคะฉลาดมากๆค่ะตัวนี้นะคะพอมันเจอพรมปุ๊บนะเขาก็จะมีแขนแบบยกผ้าถูพื้นขึ้นมาไว้ข้างบนเลยทีนี้พรมคุณก็จะไม่เลอะเทอะเลยนะคะมันจะเป็นตัวแรกที่สามารถทำแบบนี้ได้ซึ่งแจนมองว่าข้อนี้เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเพราะบางทีแบบเราก็ติดม็อบไปเลยที่ใต้หุ่นยนต์ใช่ไหมถูเสร็จคุณจะได้ถูไปเลยเราจะได้ต้องมาเปลี่ยนบ่อยๆดังนั้นเนี่ยถ้าบ้านเรามีแบบมีอะไรที่มันแบบไม่อยากให้เปียกอ่ะมันก็จะสามารถจับได้แต่ว่าถ้าตัวเก่าๆมันก็จะทำให้เปียกไปหมดเลยตัวนี้ก็จะฉลาดมากๆในการยกขึ้นมาแล้วก็ทำงานได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ
แต่บอกก่อนเลยนะคะก่อนที่เขาจะทำได้แบบนี้เนี่ยคุณต้องใช้งานเขาเยอะค่ะเพื่อให้เขาเรียนรู้จำแผนที่บ้านของคุณเนี่ยให้ได้ก่อนนะว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะคะด้วยความที่เราใช้เทคโนโลยี AI ใช่ไหมหุ่นยนต์ตัวนี้ก็จะฉลาดขึ้นทันทีนะก็จะเสมือนคนที่มาอยู่ในบ้านเราเลยค่ะเมื่อไรที่เขารู้ว่าบ้านเราเป็นยังไงนะคุณก็จะสามารถใช้งานเขาได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นเลยล่ะค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะคะเขามีการทำงานแบบหลักๆเลยอยู่ทั้งหมด4ขั้นตอนด้วยกันปัด ปักดูดถูตรงแปรงหมุนๆตรงนี้นะเขาจะเข้าไปปักเอาฝุ่นในมุมออกมาในมุมในซอกออกมาให้หมดเลยตรงยางเขียวๆ2อันนี้นะคะมันจะตักแล้วก็ดูดฝุ่นเข้าไปค่ะบอกเลยว่ามันดูดได้แรงมากๆส่วนแผ่นตรงนี้นะคะก็จะแนบไปกับพื้นเลยค่ะก็จะทำให้พื้นเนี่ยสะอาดมากยิ่งขึ้น
แต่ว่าไปแจนมีจุดสังเกตนิดนึงนะคะทุกคนคือมันสามารถถูได้ก็จริงนะแต่แอบรู้สึกว่าเรื่องของถังน้ำเนี่ยของเขาเล็กไปหน่อยเนาะถ้าใหญ่กว่านี้หน่อยอาจจะโอเคขึ้น
ป้ายหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะเขามีที่เรียกว่า Clean Base ค่ะมันจะสามารถกลับมาที่บ้านของตัวเองแล้วถ่ายฝุ่นทั้งหมดนะที่มันดูดมาเก็บเข้าไว้ในถุงนี้ค่ะดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องมาคอยเทฝุ่นทิ้งตลอดเวลาค่ะให้มันเข้ามาปุ๊บถ่ายฝุ่นเก็บไว้ในนี้เขาบอกว่าถุงนี้นะคะเห็นเล็กๆแบบนี้นะแต่สามารถเก็บฝุ่นเนี่ยใช้งานได้นานถึง60วันเลยก็คือประมาณแบบ2เดือนปล่อยมาทำงานโดยที่คุณไม่ต้องมาจับมันเลยค่ะ
เพิ่มให้อีกสักนิดนึงแล้วกันค่ะเวลาที่เขาเอาฝุ่นไปเก็บในถังนะเสียงมันจะค่อนข้างดังมากๆเลยแบบนี้เลยค่ะทุกคน ถ้าคุณมีน้องหมาน้องแมวอยู่ด้วยและเป็นน้องหมาน้องแมวที่ขี้ตกใจคุณจะต้องระวังนิดนึงนะคะเดี๋ยวน้องตกใจหมด
ข้อที่3ค่ะเรื่องของความสะดวกหุ่นยนต์สมัยนี้นะคะสามารถทำงานควบคู่กับแอปพลิเคชันอย่างตัวนี้นะคุณสามารถโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า iRobot Home มาได้เลยสิ่งที่สะดวกที่สุดนะคะสำหรับแจนคือมันสามารถสำรวจแผนที่ในบ้านเราทุกห้องตั้งค่าได้หมดเลยว่าเราจะให้เขาเนี่ยไปทำความสะอาดที่ไหนหรือไม่ให้ไปที่ไหนบ้างมันจะแบบฉลาดมากแล้วก็สามารถดูได้เลยพอตัวนี้นะคะไปเจอสิ่งกีดขวางนะมันก็จะเก็บภาพมาฟ้องเราเลยว่าครั้งต่อไปจะให้ทำยังไงเนี่ยกับสิ่งนี้เราก็ต้องบอกเขาผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะคะเรื่องรูปจากกล้องตัวนี้นะคะเขาไม่อนุญาตให้ใครเห็นนะคะเพราะเขาให้ความสำคัญเรื่องของความเป็นส่วนตัวมากๆเขาไม่อยากฟ้องว่าบ้านคุณรกเนาะเขาก็บอกแค่เจ้าของบ้านอย่างเดียวพูดง่ายๆเลยคุณก็ไปตั้งค่าการทำงานเอาไว้ทั้งหมดเลยสถานที่ต่างๆแล้วก็สั่งให้เขาเนี่ยทำความสะอาดบ้านให้คุณได้เลยตอนที่คุณไม่อยู่บ้านทำได้สบายๆเลยค่ะสามารถตั้งค่าได้นะคะว่าตรงนี้เรียกว่า clean zone คุณจะต้องมาทำความสะอาดตรงนี้บ่อยๆค่ะมันก็คือเรื่องของความสะดวกสบายที่หลายคนคอมเมนต์เนาะเพราะว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นรุ่นอื่นๆหรือยี่ห้ออื่นๆเนี่ยบางทีพอเราปล่อยให้ทำความสะอาดในบ้านใช่ป่ะพอมันเจอสิ่งของปุ๊บแล้วมันไปทับเนี้ยมันก็จะหยุดทำงานทันทีเพราะมันไม่มีความฉลาดในการที่จะหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ไงทำให้เขาก็ไม่สามารถปล่อยให้มันทำความสะอาดตอนที่เขาไม่อยู่บ้านได้ดังนั้นค่ะหุ่นยนต์ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์เพราะมันสามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางของคุณได้ดังนั้นพอคุณออกจากบ้านปุ๊บสั่งให้มันทำงานเป็นรูทีนเลยทุกวันต้องทำความสะอาดกี่โมงเป็นกี่โมงหลังจากนั้นก็จะทำความสะอาดได้เลยคุณไม่ต้องกังวลเลยว่าระหว่างวันมันจะแบบไปติดขัดอะไรไหมโอ้ถ้าติดขัดแล้วโอ้บ้านทำความสะอาดไม่เสร็จแน่เลยเพราะเราต้องไปหยิบยกตัวนี้มันจะฉลาดมากๆเลยค่ะเรื่องต่อมานะคะคือเรื่องการเติมน้ำยาหรือการทำความสะอาดง่ายๆง่ายมากๆเพราะว่ากดตรงนี้ปุ๊บสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้เลยค่ะส่วนชิ้นส่วนอื่นๆนะคะก็สามารถถอดออกมาทำได้ง่ายเหมือนกันเลยค่ะเพิ่มเติมนิดนึงนะคะเราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะ Hey Alexa Roomba start cleaning.
ทีนี้นะคะพอคุณเนี่ยต้องการสั่งให้มันกลับบ้านถามว่ามันถอยตัวเองกลับบ้านได้แม่นยำแค่ไหนนะคุณดูตรงนี้ค่ะนี่เดี๋ยวแจนถอดออกมาให้ดูเฟิร์บตัวเครื่องตรงนี้เห็นปะมันจะมี QR code อยู่กล้องมันเนี่ยจะส่องไปที่ QR code แล้วมันก็จะเห็นกันปุ๊บมันก็จะจูนกันกลับบ้านเข้าบ้านได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ
จากตอนที่แจนติดตั้งมานะมีเรื่องนึงที่แจนแอบรู้สึกว่ายากนิดนึงคือตอนเสียบปลั๊กไฟที่ฐานตัวเครื่องเนี่ยมันอยู่ลึกนิดนึงค่ะก็อาจจะเสียบยากกว่าปกตินิดนึงค่ะต้องแอบยกขึ้นมาเพื่อส่องดูเล็งก่อนจะได้เสียบถูกจุดค่ะ
แล้วมาต่อข้อที่ 4 ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว นี่คือเรื่องของความคุ้มค่า เรื่องน้ำที่ใช้ในการทำความสะอาด คือต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะสามารถทำได้ทั้งดูดและถูค่ะ ถูได้มากที่สุดนะคะถึง 92 ตารางเมตรต่อครั้งเลยนะคะ ซึ่งค่อนข้างใหญ่มากนะ 92 ตารางเมตรนี่แบบคอนโด 2 ห้องนอนได้เลยหรือ 3 ห้องนอนได้เลยนะคะ อายุการใช้งานนะคะ ซื้อครั้งเดียวเขาบอกว่าใช้งานได้เป็น 10 ปีเลย เพราะว่า iRobot เนี่ยทนมากเป็นแบรนด์จากอเมริกา แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าอันนี้จารย์ยังไม่เคยใช้ iRobot เป็นระยะเวลายาวๆ แต่ถ้าใครใช้ iRobot อยู่นะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ว่าแบบตัวเองใช้ยี่ห้ออะไรอยู่ แล้วก็ใช้มานานแค่ไหนแล้วเจอปัญหาอะไรบ้าง เพื่อที่ครั้งต่อไปเนี่ยจารย์จะได้ลองเอามาทดสอบดูว่าตัวใหม่ที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยมันสามารถแก้ไขปัญหาเก่าๆได้ไหมนะคะ ส่วนอายุแบตเตอรี่นะคะก็ 2-3 ปีก็ต้องเปลี่ยนแล้วค่ะ ขอเสริมอีกนิดนึงค่ะจารย์ต้องบอกว่าเป็นคำถามที่ไม่คิดเลยนะ ว่าจะแบบมีคนถามแบบนี้ด้วย เพราะอาจจะเป็นเพราะอาจารย์เองอะไม่ได้เป็นคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสักเท่าไหร่เนาะคนที่มีสัตว์เลี้ยงอาจจะเข้าใจเขาถามว่าหุ่นยนต์ตัวเนี้ยรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ ถ้าสมมติว่ามีสัตว์เลี้ยงกระโดดขึ้นไปทับอะไรอย่างเงี้ยมันจะโอเคไหม จริงๆต้องบอกว่าหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้พอสมควร แต่ไม่ใช่แบบจะเอาสัตว์เลี้ยงไปวางเลยนะ เดี๋ยวจะทดลองให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ
แจนลองเอาข้าวสารหนัก 5 กิโลแทนน้ำหนักของน้องหมาน้องแมวค่ะ ปรากฏว่าได้ผลค่ะทุกคน น้องสู้ชีวิตมาก วิ่งได้ปกติเลย แต่ถ้าน้องน้ำหนักเยอะกว่านี้ไม่แนะนำนะคะ ทางที่ดีคุณอย่าให้น้องหมาน้องแมวขึ้นไปนั่งมันเลย เดี๋ยวมันทำงานหนักเกินไป
เอาละค่ะมาถึงเรื่องของราคาก็ต้องบอกว่าราคาตัวนี้แรงมากๆ ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 67,900 บาทนะสำหรับตัว iRobot Roomba Combo J7 Plus ตัวนี้นะคะ แต่ว่าเห็นว่ามีโปรโมชั่นอยู่นะ ลดไปอยู่ประมาณ 16,000 เลยล่ะ ทุกคนก็สามารถไปดูได้ เห็นว่าโปรโมชั่นนี้จะอยู่ถึงแค่สิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ ถามว่าแพงไหม อันนี้ยอมรับตรงๆเลยว่ารู้สึกว่ามันแพง แต่แบบบางทีคนที่ไม่ได้ต้องการแม่บ้านไม่ได้อยากมีคนแปลกหน้าอยู่ในบ้าน อยากมีความสะดวกสบาย มีความปลอดภัย มีความเป็นส่วนตัว แต่ไม่อยากทำความสะอาดบ้านเอง ตัวนี้ก็อาจจะตอบโจทย์คุณก็ได้นะ ในความรู้สึกของแจน เพราะว่าแจนเชื่อแหละว่าจะมีคนคิดแบบแจนว่า เฮ้ยราคาเท่านี้สามารถจ้างคนได้เลยถูกปะแต่แจนก็คิดว่ามีคนที่อาศัยอยู่คอนโด แล้วมันไม่ได้มีพื้นที่สำหรับแม่บ้าน ดังนั้นเนี่ยตัวนี้อาจจะเป็นตัวช่วยของเขาได้ การใช้งาน 10 ปีที่เขาบอกมาว่ามันทนถึง 10 ปีเนี่ย ถ้ามาเฉลี่ยดูแล้วก็ต้องถือว่าค่อนข้างคุ้มอยู่ เพราะว่าเอามาเฉลี่ยทุกวันก็ตกแบบไม่ได้แพงมากขนาดนั้น คุณก็ ลองดูแล้วกันว่าการใช้งานของคุณหรือว่าความต้องการของคุณในการให้หุ่นยนต์ตัวนี้ไปทำความสะอาดเนี่ยตอบโจทย์คุณไหมคุณก็จะสามารถเลือกดูได้ว่าคุณอยากให้มีคนแปลกหน้าอยู่ในบ้านหรือคุณจะสามารถเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยคุณให้คุณสามารถทำความสะอาดบ้านได้แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณคือพูดตามตรงเลยบางทีคนทำงานเราก็ไม่รู้ว่าเขาทำงานจริงไหมเขาถูตรงไหนเขาทำอะไรบ้างถูกปะแต่ว่าหุ่นยนต์พวกนี้มันมี track บอกหมดทุกอย่างเลยค่ะว่าวันนี้หุ่นยนต์เดินตรงไหนหุ่นยนต์เดินที่ไหนบ้างเราเห็นการทำงานของเขาทุกอย่าง อันนี้ก็จะเป็นข้อหนึ่งที่คุณสามารถใช้ในการตัดสินใจได้เนาะ คุณก็จะดูพล็อตทุกอย่างในการทำความสะอาดของตัวหุ่นยนต์นี้ เพิ่มเติมให้อีกสักนิดนึงนะคะ แจนแอบรู้สึกว่าในอนาคตอะถ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นทั่วๆไปอะสามารถขึ้นลงบันไดเองได้คงจะเจ๋งน่าดูเนาะ เพราะเดี๋ยวนี้เราก็เห็นหุ่นยนต์ที่มันสามารถไต่ได้แล้วใช่ปะถ้าเราล้อพวกนั้นนะคะมาใส่กับหุ่นยนต์ดูดฝุ่น แล้วมันสามารถไต่จากชั้น 1 ไปชั้น 2 หรือไต่จากชั้น 2 ลงไปชั้น 1 แล้วสามารถทำงานได้คงสะดวกไม่น้อยเลย เพราะว่าเราจะได้มีหุ่นยนต์ตัวเดียวในบ้าน จะได้คุ้มค่าเข้าไปอีกค่ะ แต่ว่าถ้าใครหลาย ๆ คนนะอยากให้หุ่นยนต์ดูดฝุ่น สามารถทำอะไรได้เพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะว่าคุณมีจินตนาการอยากให้หุ่นยนต์เนี้ยมันถูกพัฒนาเป็นแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แจนแล้วก็ทีมงาน ceemeagain ทุกคนด้วยนะคะ